ผัดกะเพราตับพริกแห้งนะคะ กลิ่นฉุนตับกึ๋น มาปรุงรสกันเลยพี่น้องขา เอาง่ายๆน้ำมันหอย ทำช็อตสั้นนะคะ น้ำตาล รสดีพี่น้อง ไม่ใส่ต้นหอมไม่ใส่หอมหัวใหญ่นะคะซีอิ๊วขาว จวดจวด รสชาติแซ่บได้แล้วนะคะเอากะเพราตู้แข็งใส่ลงไป ออกมาให้รีบใส่เลยนะคะก็จะเขียวเหมือน บ้านเราเนาะ เสร็จแล้วพี่น้องทีนี้เรามาราดข้าวกันเลยนะคะ นี่ ราดข้าวกะเพราตับไก่จ้า สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะมากินข้าว ผัดตับไก่กึ่นไก่ผัดกะเพราพริกแห้ง สีดูไม่แดงแต่ว่า แซ่บเด้อพริกแห้งเป็นกำ มะเขือได้มาเมื่อวานผักชีมากินสดๆมื้ออื่นสิลาเป็ดนะคะได้ตับได้ไตมาเอาแบ่งไว้ละ แต่มื้อนี้เอาง่ายๆก็หิว <laughs> ลูกสาวบอกกินเครื่องใน ไป แต่ลาเพิ่นกินอยู่ ไม่โทรให้ ลูกชายบ่รับให้มันอด <laughs> กะเพราที่มาจากไทย นึกว่าเหลือถุงสุดท้ายเหลืออีกถุงนี้แล้วก็เหลืออีกถุงนึง กะเพราไอ้ถุงนี้มัน ไอ้นั่นนะใบยี่หร่าบ้านเรา กะเพรายักษ์ หอมแซ่บ ตอนนี้บ่ายสาม 4 โมง เดี๋ยวจะหากันกินข้าว เผ็ดแล้วกับพริกโดดสวง ฝรั่งปลาร้าเข้า ไข่ดาวไปแล้ว ไปนั่งกินข้างนอก ของเมียศูนย์ <laughs> เครื่องในเพิ่นบ่กินเนาะ ว่าบ่กินเด้อ ฝรั่งเขาจะกินเหมือนเครื่องในเป็ดไอ้เครื่องในที่ทำเป็นปาเต้เนาะ บดที่ว่าทาขนมปังอันนั้นเขากินนะ ได้มะเขือมาหลาย เมื่อวานมะเขือมะกอก ถามคุณลูกสาววันจันทร์คุณลูกสาวทำงานวันอังคารบ่เฮ็ดงานได้มีหมู่กิน เบิ่งมะเขือลูกใหญ่งามคัก ซื้อมาได้แบบนี้อยู่ได้โดนนะคะ แซ่บพี่น้อง ได้กินกะเพรา กะเพราบ้านเฮาแซ่บหลาย บ้านเฮาจริงๆแล้วมีเจียวน้ำปลาจักหน่อยเนาะ ไปแล้ว3 นาทีแล้วเนาะ แซ่บๆเด้อจ้า